<laughs> สำหรับ podcast ในคลิปนี้ เราจะมาพูดถึง กระสือ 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 เป็นตำนานพื้นเมืองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ชื่ออื่นๆ กระสือ ไทย อาบ เขมร ปาลาซิก กูยัง เลอัก ป๊อปโป ปาลากัง เซรักเมอเติม อินโดนีเซีย จัดอยู่ในประเภทปีศาจ เรื่องเล่าว่า กระสือน่าจะมีที่มาจากกัมพูชา คุณไสยมนต์ดำของเขมร ในมาเลเซีย เรียกอันตูปีนังกาลัง กระสือไทยจะมีแสงสีเขียวหรือสีแดง ฮันตูปีนังกาลังจะมีแสงสีเหลืองและดุร้ายกว่า กระสือไม่ทราบว่าเริ่มมาตั้งแต่ในสมัยใด คนโบราณจะเรียกกันว่าผีลากไส้ ต่อมาก็เรียกกันว่ากระสือ มีความเชื่อว่ากระสือเกิดจากการใช้มนต์ดำ เดรัจฉานวิชา แต่กระทำผิดจนกลายเป็นกระสือ มีความเชื่อกันว่า กลางวันจะมีลักษณะร่างกายเหมือนคนทั่วไป แต่จะมีพฤติกรรมแปลกๆ เช่น ชอบอยู่คนเดียว ไม่สบตาคน ไม่ค่อยพูดจากับใคร เวลากลางคืนก็จะออกหากิน จะถอดร่างกายไว้ ไปแต่หัวกับตับไตไส้พุง เวลาออกไปจะเห็นเป็นดวงไฟเรืองๆ ออกหากินเวลาค่ำ แล้วกลับมาตอนรุ่งสาง ว่ากันว่าเวลาที่กระสือออกหากิน เมื่อเจอคนก็จะลอยหนีไป กระสือจะชอบของคาว ของสด อุจจาระ เมื่อรับประทานเสร็จ คนที่ตากผ้าทิ้งไว้ ค้างคืน กระสือจะเอาผ้าเช็ดปาก มีความเชื่อว่าถ้าเราเอาผ้าไปต้ม กระสือจะปวดแสบปวดร้อน แล้วก็จะทำให้เรารู้ว่าใครในหมู่บ้านนั้นเป็นกระสือนั่นเอง สำหรับใครที่คลอดลูก กลิ่นจะนำให้กระสือมากินเครื่องในของผู้หญิงที่คลอดลูกหรือเด็ก จึงเป็นความเชื่อว่าชาวบ้านจะนำหนามพุทราสะเอาไว้ตรงที่มีร่องมีรูใต้ถุนเรือน เพื่อป้องกันกระสือ กระสือก็จะมีวิธีสืบทายาทโดยการคายน้ำลายของตัวเองเข้าปากคนอื่นเพื่อสืบทายาท วิธีการปราบกระสือ คือ ร่างกายของเราถูกสิงทำให้คนที่โดนสิงมีร่างกายที่ผิดธรรมชาติไป ร่างกายเสียหายแต่ยังมีชีวิตอยู่ได้ด้วยวิญญาณที่สิงสู่อยู่ ซึ่งก็เชื่อกันว่า ถ้าปราบกระสือร่างกายคนคนนั้นก็จะตาย ทีนี้เราจะมาเล่าเรื่องกระสือในฝั่งมาเลเซียกัน อันตูปีนังกาลังหรือกระสือฝั่งมาเลเซีย เป็นเรื่องเล่าจากมาเลเซีย มีครอบครัวหนึ่ง ตอนดึก พ่อออกไปทำธุระนอกบ้าน แม่ปิดประตูอยู่แต่ในห้อง แล้วเอาน้ำมนต์มาทาที่รอบคอ สักพัก หัวก็แยกออกจากตัว เวลาออกหากินก็จะมีแสงสีเหลือง เวลาเคลื่อนย้ายก็จะมีลมพัดพามาตลอด เพื่อขับไล่สัตว์ที่จะมาใกล้ไส้ ลูกที่แอบเห็นดังนั้น เลยเอาน้ำมนต์มาลองทารอบคอบ้าง ปรากฏว่า หัวก็กำลังจะแยกออกจากตัว เด็กตกใจมาก เลยตะโกนร้องให้คนช่วย แต่ก็ไม่มีใครมาช่วย จนพอแม่ลอยกลับมา เสียงตะโกนก็เงียบลง หลังจากวันนั้น ครอบครัวนี้ก็ย้ายหนีหายไปเลย นอกจากประเทศมาเลเซียแล้ว ก็ยังมีญี่ปุ่นอีกด้วย ที่เรียกว่า นุเกะคุบิ มีเรื่องเล่ากันว่า ซามูไรคนหนึ่ง เลิกเป็นซามูไรไปบวชเป็นพระ ธุดงค์ผ่านแถวภูเขาบริเวณมณฑลไข่ ก็มีปีศาจในร่างมนุษย์ ให้นิมนต์ไปพักที่บ้าน พอกลางดึก พระก็กะจะตื่นมา เพราะรู้สึกกระหายน้ำ ไม่อยากรบกวนเจ้าบ้าน เลยเดินผ่านห้องที่ปีศาจนอน ปรากฏว่าไม่มีหัว พระเลยแอบตามไปดูนอกบ้าน ก็เจอปีศาจที่มีแต่หัว ใช้ลิ้นตวัดกินแมลง แล้วปีศาจเหล่านั้นก็คุยกันว่าจะกินพระก่อนรุ่งเช้า พระได้ยินดังนั้น จึงลากเอาร่างของปีศาจไปซ่อน พอเหล่าปีศาจกลับมา ก็โกรธมากที่ร่างของตัวเองและพระก็หายไป ก็เลยออกตามหาไปจนเจอ แต่ปีศาจไม่สามารถทำอะไรพระได้ จนสุดท้ายปีศาจได้ตายลงในเวลาเช้า หัวของปีศาจตัวหนึ่ง ก็ได้ติดกับจีวรพระ ต่อมาก็มีโจรขอซื้อหัวปีศาจ กะว่าจะเอาไปใช้หลอกเงิน แต่ต่อมาโจรก็กลัวว่าปีศาจจะมาเอาคืน เลยทำสุสานฝังไว้ ว่ากันว่าสุสานแห่งนี้ก็ยังอยู่จนถึงปัจจุบัน
ก็จบไปแล้วสำหรับเรื่องราวของกระสือ สำหรับเพื่อนๆที่มีความคิดเห็น ก็สามารถส่งความคิดเห็นกันมาได้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดี